จังหวัดร้อยเอ็ด มอบรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ชิงแชมป์อาเซียน U21 ปี 2025 วันที่ 15 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ยูโรเค้กเซาท์อีสต์อาเซียน U21 Beach Volleyball Championship 2025 โดยมีนายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ตลอดจนพี่น้องประชาชน ร่วมชม ร่วมเชียร์ ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาด โรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้า อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลชายหาด ชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ได้จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 13-15 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันประเภททีมชาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมชาติไทยทีม 1 อันดับ 2 ได้แก่ทีมชาติไทยทีม 2 และอันดับ 3 ทีมชาติเวียดนาม ส่วนประเภททีมหญิงทีมที่ชนะเลิศได้แก่ ทีมชาติไทยทีม 1 อันดับ 2 ได้แก่ทีมชาติไทยทีม 2 และอันดับที่ 3 ทีมชาติไทยทีม 3 ทั้งนี้การเป็นเจ้าภาพงานกีฬาระดับนานาชาติ ถือเป็นโอกาสอันดีที่เยาวชนและผู้สนใจ จะได้เรียนรู้เทคนิคประสบการณ์ มาพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดให้สูงขึ้น และจะเป็นกำลังหลักในกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดของประเทศชาติในอนาคตต่อไป